สวัสดีค่ะหนูคนละดอกค่ะ
สวัสดีครับกำนันยามปูกับหลานหน่อยครับผม มื้อนี้อยู่กับหลานน้อยครับ เอาเสียงปิ้งปองปิ้งลาย อ่าใบเตยจะพา พาพาเดินเล่น อ่าพาเพิ่นย่างเล่นแหน่เล่นรอบบ้านลองเบิง มื้อนี้ได้อ่า ได้ไม้กันสั่นไหม ครับ ค่ะ มาเล่นกับยูยี เอาเอาน้ำมาเทหดมา <laughs> น้ำมาเทรถมาเลย <laughs> เอารถหลายหลาย ยังบ่ทันได้เบิดอีกหลาย
ตอนนี้เลยค่ะนั่นนะ
วิ่งเร็วเกินไปปู่ตามไม่ทัน <laughs> วิ่งมาใกล้ปู่ก็เลยหันไม่ทันเลย ครับ <laughs> ก็เล่นยังยังพอเป็นนะครับตอนนี้ได้อ่า ขากันสั่นมา ล็อกแบบไหนเนาะล็อกแบบนี้เหรอ อ๋อ อันนี้มันจะล็อก อ๋อ อ่าฮะ
ไปทางหนูกัน
ไปทางโน้นกัน โอเคค่ะ ทดสอบความนิ่มของอ่าไม้กันสั่นครับผม ยังยังยังบ่ทันได้เข้าใจให้การใส่ ได้มาใหม่ อ่ะ ยังไม่ อ่า <laughs> หน้าตามหลานบ่ทันละ ครับ อันนี้ หันมาหาเจ้าของยังไงเนาะนี่เนาะ
ตายตีไม่ยีเลย พี่ชื่อเมธ
ขา
ตัวลายโอ้ย
เนี่ยก็จีจี
กลายเป็นโคกระดูกไม่ยาแล้วก็
อะไรนะ
กระดูก
กลายเป็นอะไรนะ
คอกระดูกไหม
โครงกระดูกเหมือนใคร
เหมือนคุณย่าเลยค่ะ
คุณย่าเป็นอะไร
ตอโล
ตายแล้ว ครับ อันนี้ในของเล่นนะครับก็คือ บลูมันจังไดนิ่มหรือไล่ตา นี่ครับ อ่า ตอนนี้อยู่ อุดรนะครับ บ้าน บ่อน้ำนะครับ บ้านกำนันแยมใหญ่โต ยังบ่ทันได้หดผักอยู่มื้อนี้ ติดตั้งกล้องวงจรปิด รอบบ้านนะครับ ก็คือเป็นจุดๆนั้นกล้องหนึ่ง แล้วก็ที่อยู่นี่กล้องหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่หลังมุมมุมหลังบ้านอีกกล้องหนึ่ง หลังบ้านแล้วก็มุม หน้าบ้านก็ที่มีอยู่จุดจุดจุดนี้นะครับตัวนี้กล้องหนึ่ง ก็เฮ็ด ไว้สี่กล้องเนาะครับ เฮ็ดสี่กล้อง ก็ราคาก็บ่แพงปานใดหรอกครับก็เพราะคือมันก็ราคาเอื้อมถึงเนาะของซุมื้อนี้มัน เขาเจ้าเฮ็ดออกมา ก็คุณภาพก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ราคาก็ จับต้องได้
เราจะไปในตู้ค่ะ เราเอาน้ำไปทิ้งกันนะ
เห็น ในอุปกรณ์นะครับว่า แล้วก็มันก็สิอ่า งึกงึกงักงักเนาะ ไทยงึกงึกงักงักบาดนี้มันก็สิปรับสมดุลนะครับปรับสมดุลสมดุลให้เฮา นี่เป็นไทยเคลื่อนไหวคักๆครับบ่ บ่อยู่นิ่งเลย มันจะซูม อ่าอันนี้เป็น ขา อ่า Smooth Four นะครับผม Smooth สี่ ซูมได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมสิลองซูมไปหาใบเตยลองเบิ่ง ซูมได้โดยไม่เดินเนาะ ครับซูมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ซูม ซูมเข้าซูมออก รุ่นรุ่นที่มีอ่า ปรับ follow ได้นะครับโฟกัสได้ โฟกัสได้ซูมได้ โอเคครับ ก็ถือว่า ผมจะล็อกพิกัดล็อกล็อกนี่ ผมจะย่างไปซื้อ <laughs> ครับมันจะนิ่มนะครับมันไปนิ่ม ยึกยึกยักยักขึ้นลง อ้าวใบเตยจ๋า ลาคลิปก่อนค่ะ
มานะ
เดี๋ยวนะขอเอาสำหรับคลิปนี้ เอาอันนั้นยืนอยู่นิ่งๆก่อน สำหรับคลิปนี้เอาเอาไว้สับนี้ก่อน
ไปทำแล้ว
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกัน
มื้อนี้ใบเตยคนอุดร
ไม่เจอก็จะ
ขอลาไปก่อน
ขอเจ้าไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บปิ๊งปิ๊ง
จุ๊บจุ๊บปิ๊บปิ๊บ